คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโล
สวัสดีครับ
ภหลง
ท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตอบปัญหานี้แก่เทวดา คือท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชได้ถามพุทธเจ้า ว่าทำบุญอย่างไรจึงจะได้บุญมาก พระพุทธเจ้าตอบท้าวสักกะเทวราชว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัว จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจันทราแก้วชูศรีศรัทธาของคุณละไมขันแข็งร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วได้เลยครับ
ของพระพุทธเจ้า ต่อเราท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นก็เนื้อความอันสำคัญยิ่งที่จะ เจาะลึกเข้าไปสู่อภิธรรมทั้ง7คัมภีร์นั้น ต้อง เป็นหนี้บุญคุณของพระอนุรุทธาจารย์ ที่ชี้ให้เราได้เรียนเรื่องจิตซะก่อน เรียนเรื่องเจตสิกซะก่อนเรียนเรื่องรูปปรมัตถ์ซะก่อนเรียนเรื่องนิพพานซะก่อน จากนั้นก็เจาะลึกไปนะฮะ ไปเป็นปริเฉทต่างๆจากเป็นปริเฉทที่หนึ่งเรียนรู้เรื่องจิตทั้งหมดเลย ปริเฉทที่สองเรื่องเจตสิกทั้งหมดเลยปริเฉทที่สามเรื่องปกิณกะ นะเอามารวมกันที่จะสงเคราะห์รวมกันได้เกี่ยวข้องกันซึ่งเป็นฐานรองรับเรียนรู้ปริเฉทที่สี่ คือเรื่องวิถีจิตถ้าใครเรียนรู้ปริเฉทที่สามได้มั่นดีนะฮะนะมั่นเรียกกันว่า ฐานมั่นคงดีในปริเฉทที่สามปริเฉทที่สี่ก็ง่ายขึ้น นะพอปริเฉทสี่แล้วก็เป็นฐานรองรับปริเฉทที่ห้า ปริเฉทที่ห้าก็เป็นฐานรองรับปริเฉทที่หก เพราะเรียนรู้เรื่องรูปปรมัตถ์โดยเฉพาะ ปริเฉทที่เจ็ดก็สงเคราะห์แหละ เอาพระสูตรอภิธรรมมาสงเคราะห์กัน จัดธัมมะเป็นบทเป็นหมู่ทำให้เกิดความแตกฉาน ไม่ปฏิเสธกันเรื่องพระวินัยพระสูตรพระอภิธรรม นะเข้าใจได้เป็นการดี พอไปถึงปริเฉทที่8มันเป็นคัมภีร์ชีวิต ที่ย่อๆเอาปัจจัย24นั่นคือย่อจากคัมภีร์มหาปัฏฐานมาเรียนในแง่ของปัจจัย24ทำให้รู้ที่มาที่ไปของชีวิตโดยนำปฏิจจสมุปบาทที่พระเจ้าทรงแสดงมารวมไว้ด้วย ส่วนปริเฉทที่9สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ใครเรียนรู้ได้จบครบ9ปริเฉท9ตอนนี้ เหมือนมีฐานรองรับที่จะไปเปิดคัมภีร์ที่หนึ่งคือธรรมสังคณี อ่านแล้วเข้าใจได้ สามารถที่จะจำแนกแจกตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่ากุศลธรรมะอกุศลธรรมะอัพยากตธรรมะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ฐานของธัมมะเนี่ย มันอยู่ที่นี่ อยู่ที่อภิธรรมัตถสังคหะ แต่ว่าผมมาตั้งชื่อรายการนี้เป็นธัมมะ นะฮะวันละคำซะ ท่านจะรู้สึกว่าแหมมันสบายสบายดีวันละคำวันละคำนะฮะ แต่แท้ที่จริงแล้วผมได้นำอภิธรรม มัตถสังคหะ9ปริเฉทนะมาปูพื้นฐานก่อน แล้วก็พอเข้าใจฐานดีแล้วเนี่ยเราจะไปขึ้นเรียนถึงคัมภีร์ที่1ถึงคัมภีร์ที่7ได้อย่างสนุกสนานนะครับ สนุกอยู่ที่คัมภีร์นะฮะ อันนั้นก็ตอนนี้เราเก็บความรู้สะสมไป และไม่ได้แค่นั้นนะครับทั้ง9ปริเฉท9ตอนที่ผมตั้งชื่อรายการ ธัมมะวันละคำเนี่ย จะช่วยทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นเรียนรู้ทั้งพระวินัยพระสูตรไปในตัวแต่ละนะฮะ ผมพยายามที่จะช่วยนะฮะ นำมาผสมผสานกันเพื่อให้เราได้ มองเห็นนะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ตามนัยยะต่างๆนะครับ นั่นก็เราเรียนเนี่ยไม่ใช่เรียนเฉพาะอภิธรรมอภิธรรมอภิธรรมไม่ใช่หรอกครับ มันเกี่ยวโยงเนื่องกันไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นะทุกท่านคงเคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆนะ ต้นเล็กๆมันก็ไม่มั่นคงนะ ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆแล้วมันเห็นมองมั่นคงกิ่งก้านใบสาขามันมาก ค่ะมันมาก คำสอนของพระพุทธเจ้าเราทราบตัวเลขนะฮะมี 84,000 พระธรรมขันธ์ ใน 84,000 ธรรมขันธ์นั้นเกี่ยวโยงกัน เหมือนต้นไม้ใหญ่ๆอันประกอบไปด้วยเปลือก กระพี้และก็แก่น พระพุทธเจ้าสรุปไว้ให้เสร็จครับ สรุปในแง่ของปริยัติ ศีลสมาธิและก็ปัญญา นะในแง่ของปริยัติที่จะต้องควรเรียนรู้นะครับเรียนรู้เรื่องศีลซะเรียนรู้เรื่องสมาธิซะเรียนรู้ปัญญาซะ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นมีอารมณ์3อย่างครับ อารมณ์ที่เป็นศีลอารมณ์ที่เป็นสมาธิอารมณ์ของปัญญา เนี่ยครับ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ได้ เราก็จะเห็นว่าเราอยู่ตรงจุดไหน บางท่านอยู่แค่ศีล ยังไม่เคยทำสมาธิเลย บางท่านอยู่ที่สมาธิแต่ยังไม่เคยทำวิปัสสนาเลย เพราะถูกหลอกมาว่าทำได้ยังไงวิปัสสนามันต้องทำสมาธิก่อน จะทำสมาธิไม่ได้จะทำวิปัสสนาได้ยังไงนะฮะ โทรศัพท์มา3 ปีแล้วนะคะอาจารย์ ท่านบอกให้ทำสมาธิก่อน3 ปีแล้วยังไม่ได้รู้เรื่องวิปัสสนาเลย เราก็ต้องชี้แจงให้เข้าใจว่าคำสอนพระพุทธเจ้านะมีสองนะทำสมาธิก็ได้ทำวิปัสสนาก็ได้ ทำสมาธิก่อนแล้วก็ทำวิปัสสนาก็ได้ไม่ต้องทำสมาธิเลยทำวิปัสสนาเลยก็ได้ ทางตรงก็คือทำวิปัสสนาเลย ทางอ้อมก็คือทำสมาธิซะก่อน นี่สมาธิเนี่ยมันจะต้องให้เข้าถึงอัปปนานะ อัปปนาคือให้ได้ฌานก่อน ถ้าไม่ได้ฌานก็ยังเอาฌานไปทำวิปัสสนาไม่ได้ สมาธิยังใช้อะไรไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นใครจะคิดจะทำสมาธิก่อนนี่ต้องทำให้ได้ฌาน อย่างน้อยตติยฌานนะตติยฌาน นะเมื่อได้ฌานแล้วก็ต้องออกจากฌานนะฮะไม่ใช่เอาฌานไปทำวิปัสสนา ต้องออกจากฌานไปก่อนนะฮะ แล้วเอาอะไรมาทำอารมณ์วิปัสสนา ก็คือองค์ของฌาน อย่างเช่นปฐมฌาน นะวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาห้าอย่าง อะไรปรากฏชัดที่สุด ก็เอาอันนั้นมากำหนด ตามรู้ ตามรู้อะไร ก็องค์ฌานทั้งห้าเป็นนามทั้งนั้น ก็รู้ว่าเป็นนามอะไรเท่านั้นเอง ปีติก็รู้อ๋อในขณะนี้กำลังรู้นามปีติอยู่นามปีติอยู่กำลังปรากฏอยู่นามปีตินี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราเนี่ยค่ะ แล้วทำไมต้องไปทำให้เสียเวลา ทำไมต้องไปทำฌานให้เสียเวลา และกว่าจะได้ฌานในชาตินี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เลย ท่านจะเชื่อไหมล่ะครับ อรรถกถาจารย์ชี้แจงไว้เลยว่า หมดยุคของการที่ได้ฌานแล้วนะครับ แต่ว่าวิปัสสนานี่ฮะ ยังมีอยู่นะครับ มรรคผลนิพพานยังมีอยู่นะพระพุทธเจ้ารับรองไว้เลยนะฮะ และโอกาสที่จะทำสมาธิให้ได้ฌาน สมาธิมีหลักวิชานะครับที่จะให้ได้ฌาน ไม่ใช่นั่งหลับตาแล้วมันได้สมาธิขึ้นมา เปล่าเลยครับวิปัสสนาเนี่ยไม่ต้องไปเอาสมาธิขั้นฌานหรอก สมาธิวิปัสสนาเนี่ยไม่ต้องทำก็มีอยู่แล้วคือคณิกะสมาธิ แต่สมาธินิดหน่อยโดยที่ไม่ต้องไปทำมันมีอยู่แล้วคณิกะสมาธิ ที่จะเป็นปัจจัยเกิดปัญญา ขี้คลานสิขี้คลาน ทำวิปัสสนาแล้วสมาธิยังกวนตลอดนะฮะ สมาธิมากไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลย หลับตาปุ๊บเห็นตัวเองนั่งอยู่ก็แย่แล้วใช้ไม่ได้แล้วมันต้องถอยใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น การปฏิบัติ นะฮะเราก็ต้องเรียนรู้ไว้ ว่าศีลสมาธิวิปัสสนา ศีลสมาธิปัญญา นะฮะ มีศีลแล้วไม่พอนะฮะ ควรมีสมาธิด้วยมีสมาธิแล้วยังไม่พอนะครับต้องมีวิปัสสนาด้วย ฉะนั้นอย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ย ควรจะมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิมีทั้งวิปัสสนาทำไมต้องมีด้วยเราวิปัสสนาอ้าว ชีวิตเราเนี่ย ชีวิตเราเนี่ย มันมีอนิจจังนะครับมีความไม่เที่ยงผันแปรเปลี่ยนแปลง มันมีทุกขังเกิดแล้วมันต้องดับ แล้วมันก็มีอนัตตาบังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้ มันเกิดแล้วมันต้องแก่ นะบางทียังไม่ทันแก่มันก็ป่วยแล้ว บางทีทั้งแก่ทั้งป่วยคู่กันเลยนะ แล้วในที่สุดจะรักษาเยียวยาสักแค่ไหนก็แล้วแต่เถอะหมอก็หมอเถอะนะ เหมือนกันหมดนะฮะคือต้องตายไปต้องดับไป ถ้าเกิดเบื่อแล้วฮะ เบื่อการเวียนว่ายเบื่อการตายเวียนเบื่อการเกิดเหลือเกินเนี่ย เราเรียนซะเราจะได้มีทางออก ทางออกจากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดก็คือวิปัสสนา จำเป็นต้องเรียนนะฮะ และต้องฝึกเอาไว้ด้วย ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนาควรฝึกเอาไว้ เพราะตอนนี้เราพบคำสอนพระเจ้าที่มีครบทั้งศีลสมาธิทั้งวิปัสสนาฝึกเอาไว้เป็นอุปนิสัยทั้งหมดเอาไว้เป็น อุปกรณ์ของชีวิต เมื่อจำเป็นจะต้องหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็หยิบมาใช้ได้ทันทีมีอยู่แล้วไม่ต้องไปเสาะแสวงหาที่ไหนเลย นั้นโอกาสที่เราควร จะต้องมีไว้เป็นมรดกของชีวิตเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ศีลนะ มีแล้วหรือยัง อย่างน้อยเอาสัก5เนี่ยนะฮะ นะ อย่างกลางก็8อย่างสูงก็บวกด้วยอุโบสถนะ ฆราวาสนะฮะ ฆราวาสนะฮะถ้าเกิดมีศรัทธา นะอยากออกจากการครองเรือนบวช227เลย นั่นเราก็มีความรู้เอาไว้แค่ศีลเรื่องของศีล ขณะพระพุทธเจ้าทรงแสดงเรื่องศีล ศีล5ศีล8ศีล10นะศีล227นั้นนั่นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ลองไปศึกษา ใน พระสูตร ชื่อว่าพรหมชาลสูตร นะ หรือสามัญญผลสูตร ศึกษาแล้วเราจะพบว่า เสียงคำยกย่องกล่าวขานว่าพระพุทธเจ้าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้พระเจ้ายังบอกเขาชมเราแค่ศีลเล็กน้อย แล้วพระเจ้าก็ทรงแสดงเรื่องจุลศีล มัชฌิมาศีลมหาศีล ทั้งสามประการเนี่ยนะฮะเล็กน้อยนะฮะ และยังแสดงธรรมะที่สูงยิ่งไปกว่านั้น พิเศษยิ่งไปกว่านั้นอีกคือวิปัสสนา ฉะนั้นมรดกของชีวิตนั้นไม่ได้อยู่แค่ศีลหรอกครับ สมาธิเป็นขั้นสอง สมาธิขั้นสองก็เป็นเพียง กระพี้ ศีลเนี่ยคือเปลือกนะฮะ สมาธิเนี่ยคือกระพี้นะครับไม่ใช่แก่นนะฮะ วิปัสสนานั่นคือแก่น แก่นของธรรมะ ฉะนั้นไหนๆเรามาเจอคำสอนพระเจ้าแล้วต้อง ทั้งหมด เจอคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วต้อง รวบเอาไว้เป็นมรดกของเราทั้งหมดให้ได้ ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนา วิปัสสนานี่เป็นปัญญาขั้นสูงสุด ถ้าโดยหลักปริยัติแล้วศีลสมาธิปัญญา ปัญญาแบ่งออกเป็นสอง นะฮะปัญญาแบ่งออกเป็นสอง นั่นคือ ปัญญาที่จะ อยู่ในโลกียะ ทราบไหมครับโลกียะคืออะไร อยู่ในโลกของความแตกดับย่อยยับ โลกโลกานี้แปลว่าแตกดับย่อยยับนะฮะ โลกียะอิยะนี้แปลว่าเกี่ยวข้อง นั้นชีวิตเราเกี่ยวข้องกับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกี่ยวข้องกับการแตกดับย่อยยับสลายไป มันมีอีกคำหนึ่งไม่ค่อยอยากจะพูดแต่จำเป็นต้องพูด ถ้าพูดแล้วจะได้เจ็บใจ นั่นคือต้องฉิบหายไป แล้วเราเอาคำนี้ไปด่ากันนะด่ากันจังเลยไอชิบหายอีชิบหายอย่างเงี้ยนะฮะ แต่แท้ที่จริงเนี่ยเป็นธรรมะนะครับ เพราะคำนี้ มาจากคำว่าโลกะ แปลว่าแตกดับย่อยยับแล้วก็ชิบหายไป อันตรธานไปวินาศไป ไม่มีใครที่จะอยู่อย่างมั่นคงถาวรได้แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะยังต้องทิ้งนะฮะ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะยังต้องทิ้งนะ ฮะ ทิ้ง ไม่เอาไปด้วยหรอกครับ เพราะขึ้นชื่อว่าขันธ์แล้วไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีทุกข์ทั้งนั้น นี่คือควรเรียนรู้ไว้ นั้นปัญญารู้โลก คือรู้การเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดของขันธ์ห้า กับสูงสุด ปัญญาในโลกุตระยะโลกุตระ คือพ้นจากโลกพ้นจากโลกิยะ เพราะฉะนั้น ไม่มีศาสดาใดๆในโลก ที่จะยิ่งไปกว่าศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนเอาไว้อย่างครบสมบูรณ์ที่สุด ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ศีลก็มีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227อุโบสถศีลด้วย สมาธิก็มีทั้งสมาธิขั้นต้นขั้นสูง ถึงขั้นได้ฌานได้อภิญญา นะฮะปัญญาก็ทั้งโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญา เวลาไม่พอแล้วครับ ทุกวันนี้ อายุขัยของเราเท่าไหร่ครับ75 ปีที่จริงไม่ถึง75 ปีแล้วนะ 74.5 เอายกให้75 ปี75 ปีคิดเป็นวันเท่าไหร่ครับได้กี่วันฮะ อาจารย์ขวัญชัยทองรัศมีบอกว่า 30,000 20,000 นะฮะแม่ผมจะเอามากเลยนะ <laughs> ผมแต่ก่อนนี่ มันว่างไม่ได้ว่างเราบันทึกคิดเอ๊ะปีหนึ่ง365วัน75ปีก็เอาไปคูณ315 315คูณด้วย75มันออกมา 20,000 เท่าไหร่ 7,375 วัน ผมก็เห็นว่ามันจำยากจังยกยอดเลย นะ 20,000 30,000 วันเลย ยกให้ 30,000 วันเลย เพราะบางท่านมียืนถึง 30,000 วัน 30,000 วันเนี่ยไม่พอที่จะเรียนธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ เพราะคำสอนพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่ฮะ 84,000 ธรรมขันธ์นะฮะ นะถ้าเราจะเรียนกันวันละธรรมขันธ์ธรรมขันธ์ธรรมขันธ์ไม่พอนะฮะ 80,000 ไม่พอแล้วนะครับ เอ๊ะทำยังไงดีฮะ นะเอาย่อไว้ก่อนเอาศีลสมาธิปัญญาย่อยังไม่พอนะฮะเพราะย่อมากปวดหัวเข่า <laughs> เอาจริงไหมครับลองย่อดูสิครับปวดหัวเข่าไหม นะ <laughs> ปวดหัวเข่าเนี่ยย่อมากไม่ดีนั่นคือขันธ์ห้านะฮะ คำสอนพระพุทธเจ้า เรียนย่อ มีศีลสมาธิ และก็ปัญญา รู้ศีลหรือยังพอรู้แล้วยังไม่พอต้องรู้สมาธิด้วยรู้สมาธิแล้วยังรู้แล้วยังไม่พอต้องรู้ปัญญาด้วย ฉะนั้นสามหลัก มีเอาไว้เกาะ นะมีเอาไว้เกาะ เกาะหลักใดหลักหนึ่งก็เอาละพ้นทุกขติ อบายภูมิได้นะครับ แต่ถ้าไม่เกาะหลักใดหลักหนึ่งเลยเนี่ยหมดแล้วนะฮะหมดที่พึ่งเลยนะครับนะฮะ ทุกวันนี้เราพึ่งใครครับ เราพึ่งความคิดของตัวเอง ความคิดของตัวเองนั้นมีอะไรแฝงอยู่ครับ มีอะไรแฝงอยู่นะครับ อันนี้เราพูดกันจริงๆเลยนะครับเรื่องตำราเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน <laughs> ความคิดของเรามีอะไรแอบแฝงอยู่ ขณะกิเลส กิเลสมันตะโกนมาบอกกูเปล่า เห็นไหมฮะ <laughs> ใช่ไหม เอาอะไรก็กิเลสอะไรก็กิเลส หารู้ไหมกิเลสมันก็อาศัยอะไรอยู่ครับ อ่ะ กิเลสอาศัยอยู่ครับกิเลสอาศัยอะไรอยู่กิเลสอาศัยอะไรอยู่ครับ อาศัยขันธ์อยู่ถ้าไม่มีขันธ์กิเลสอยู่ได้ไหมฮะ ง่ายๆเนี่ยนะครับ เอากิเลสก็ขันธ์ มันให้อาศัยอ่ะมันก็เกาะขันธ์อยู่สิครับ <laughs> พอกิเลสเกาะขันอยู่ได้ปุ๊บกิเลสก็บัญชาเลยขวาหันซ้ายหัน เราหันด้วยใครครับ หันด้วยกิเลสเห็นไหมครับชัดเจนเลยไหมครับเพราะกิเลสเกาะขันได้ปุ๊บกิเลสก็ซ้ายหันขวาหัน นะกิเลสสั่งให้นั่งก็นั่งกิเลสสั่งให้นอนก็นอนกิเลสสั่งให้ยืนก็ยืนกิเลสสั่งให้เดินก็เดิน แล้วจะเสร็จใครละงานนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ เราสร้างเรือนมาให้กิเลสอาศัย กิเลสก็เป็นเจ้าของเรือน กิเลสเขาเข้ามาบริหารเรือนหลังนี้เลย หาเรือนหลังนี้ก็เลยเป็นของใครฮะเป็นของกิเลสไปเลยนะครับ ไม่รู้เลยนะครับ นั่งก็นั่งโดยกิเลสนอนก็นอนโดยกิเลสยืนก็ยืนโดยกิเลสเดินก็เดินโดยกิเลส ไม่แค่นั้นนะฮะ กิเลสมันสั่งให้ฆ่าก็ฆ่าใช่ปะ กิเลสมันสั่งให้โกงก็โกง กิเลสมันสั่งให้ผิดในกามก็ผิดกิเลสสั่งให้โกหกเขาก็โกหกกิเลสสั่งมากินเหล้าที่ดีกินอีกเสร็จใครแล้วครับ เสร็จกิเลสอีก ใช่ไหม ฉะนั้นเรียนซะ แล้วก็จะได้รู้ รู้แล้วเราก็จะได้ละ นะฮะ ละกิเลสยังไม่พอนะต้องละขันธ์ด้วย ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นกิเลสกับขันธ์เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยกิเลสมันก็บอกเปล่า เพราะมันแอบอยู่ที่ขันธ์ มีขันธ์ก็มีกิเลสนะดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรารู้ความเป็นจริงซะ แต่ มีขันธ์ก็ไม่รู้ว่าขันธ์นะเราคิดดูฮะ ใช่ไหมล่ะ รู้แต่มีเราตัวเราแล้วก็ของเรา ขนาดหายใจจะขาดร้อนๆเนี่ย ลูกมาบอกแม่ มาพิมพ์มือท่านนะลูกจะได้ไม่ทะเลาะกันกูไม่ให้มึงนะฮะ ตายด้วยความโกรธนะฮะ ตายด้วยความโกรธนะโกรธลูก แม่กูยังไม่ตายเลยมันไม่ให้กูพิมพ์มือโกรธช็อกขาดใจตาย ตายด้วยโทสะไปไหนครับ ท่านผู้ชมครับ นี่มีหลักฐานอยู่ในพระคำสอนพระพุทธเจ้านะตายด้วยโทสะก็ลงนรกทันที สมบัติของตนเองนะทำให้ตกนรกได้นะครับ สมบัติของตนเองเนี่ยทำให้ตกนรกได้ หรือไม่ก็หวงแหนไม่ยอมให้ไม่ได้โกรธหรอก แต่ด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวฝังจิตฝังใจอยู่ตายด้วยโลภะอีก
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วก็ จะคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจันทราแก้วชูศรีคุณละไมขันแข็งรับเป็นเจ้าภาพก็ จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นนิดาปณิดาสิริกุลวิเชษฐ์และครอบครัวและท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง